สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของเกม GamexCaster อีกแล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้ววันนี้คุณแม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Escape the Arcade Obby นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ว่าทำไมมันหน้าม่วงขนาดนั้นนะ อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ โอเค ความสนุกจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะคะ วันนี้คุณแม่แต่งตัวเป็นเสื้อเกม GamexCaster สวยน่ารักด้วยนะ โอเค อะไรเนี่ย โอ้ไม่ ดูสิ เหมือนประตูทางนั้นจะล็อกด้วยอะนะ หาทางอื่นได้ไหม ไปกันเถอะ โอเค แล้วต้องเก็บเหรียญให้ครบห้าสิบอันเลยเหรอเนี่ย อุ้ยตายแล้ว ตายแล้วรู้สึกว่าร้านร้านเกมร้านนี้ ร้านตู้เกมร้านนี้จะมีปัญหานะเนี่ย อืม โอเค เดี๋ยวแม่ต้องหากุญแจก่อนนะคะ ตอนนี้กุญแจหาไม่เจอเลยนะ เดี๋ยวนะกุญแจอยู่ทางไหนอะ เห็นไหมลูก เจอเลยนะคะกุญแจอยู่นี่ นี่กุญแจอยู่นี่นะ โอเค เดี๋ยวเราอุ้ยเดี๋ยวมีมังกรพ่นไฟด้วยเหรอเนี่ย ไขประตูกันเถอะ โอเค เรียบร้อยแล้ว อุ้ยตายแล้วมีสายอ้ายสายไฟแรงสูง แม่กระโดดไม่ข้ามเนี่ย ดูซิ มันยากมากเลยนะคะ มีใครก็ไม่รู้คุยกันเต็มไปหมดเลยนะคะ แม่ต้องรีบไปก่อนเนาะ โอ๊ยตายแล้ว ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ มีมังกรหลายอย่างเลยแถวๆนี้นะ โดดได้หรือเปล่าคะ วันนี้แม่มาเล่นกับน้องเฟิร์สนะคะ วันนี้นะคะ เล่นกันสองคนเนาะ เพราะว่าแม่ไม่ได้ อะไรเนี่ย ระมัดระวังด้วยนะทางนั้นมันมีพ็อปด้วยนะ โอเค มันเหมือนกับว่าทางนี้จะมีพ็อปเต็มไปหมดเลยนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ห้ามชนเด็ดขาดเนาะ พวกพ็อปพวกนี้น่าจะทำ damage ให้แม่อยู่นะคะ โอเค เฟิร์สมาแล้วยังคะ ไปทำหน้าตลกตลกมาอีกแล้วนะเนี่ย โอเค ตรงนี้มี เหมือนจะมีสารสีเขียวอยู่ด้วยนะคะ แม่ไม่สามารถรู้ได้ว่าคืออะไร โอ้ยเดี๋ยว ล้มเลย หกล้มเลยซิ เดี๋ยวนะมีผู้ชายคนนึงอยู่ตรงนั้นด้วย เอ้ยมันทำไมมันแปลกๆอะไรเนี่ย มันเดินแปลกๆนะ มีผู้ชายคนนึงตัวเละอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ โอ๊ยแขนหลุดตลอดเวลาเลย ไปเถอะ มีอะไรแปลกๆให้เราดูตลอดเลยนะเนี่ย ควิกเลย โอ้ยเร็วๆเข้าเร็วปีนขึ้นไปข้างบนกันเถอะ เขาบอกว่า quickly นะคะ เร็วเข้านะคะ climb up แปลว่าปีนขึ้นไปนะคะ the shelf นะคะ ก็คือชั้นวางนั่นเองนะคะ ไปเหอะ shelf หลายอันนะคะ เติม s นะคะ ก็จะ โอ้ยข้างล่างมีตู้เดี๋ยวนะ ข้างล่างมีเหรียญอยู่นะ แล้วตรงนี้ก็มีเหรียญด้วย แต่เราเข้าไม่ได้อะซิทำยังไงอะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูไปข้างบนดูก่อนนะคะ อ๊บ ตามมาเด้อขึ้นมายัง โอเค เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว แล้วมาโผล่ที่ไหนเนี่ย เหมือนท่อระบายน้ำเลย เดี๋ยวนะเขาบอกว่าอะไร Play now คือ มาริโอเหรอ มาแล้วยัง เฟิร์สมาเลย อ้าว ทำไมสู่ขีดล่ะ อ้าวโดนดูดเข้าไปในท่อแล้ว โอ้ย แม่กลายเป็นมาริโอไปแล้วเหรอเนี่ย ตายละ อุ้ย ได้เหรียญเพิ่มด้วยนะ ต้องกระโดดด้วยนะคะ อันนี้มันไม่มีอะไรนะคะ โอเค เราก็กระโดดชนได้นะคะ โอเคเนาะ แต่แม่ว่าการเดินมันแปลกๆนิดนึงนะคะ มัน เราจะสู่ขิดไหมล่ะแม่ เดินไม่เก่งด้วยนะเนี่ย โอ้ตายละ ห้ามกระโดด โอ้ย ตายห่าละ กระโดดผิดนะดิ เอ้า เหรียญมันก็ไม่ตกลงมาทำยังไง อ๋อ มันเกิดใหม่อยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวนะ เก็บเหรียญก่อนนะ โอเค อ๋อ ถ้าเรา อันนี้อยู่นะคะ โอเค เราแค่เดินผ่านก็ได้นะ โอ้โอ้โอ้หล่นเลย เดี๋ยวก่อนนะคะ ตั้งสติแป๊บหนึ่ง อ้า โอ้ยไม่ได้แล้วอะแม่เก็บเหรียญไม่ครบต้องตายก่อนนะ เดี๋ยวดู โอเคนะคะ มันมาเริ่มใหม่ให้แม่อยู่แต่ว่าเอา เอา ค้างนะ โอ้เกือบหล่นนะคะ ต้องเก็บเหรียญให้ครบเนาะ เพราะว่าเป็นภารกิจ จักรวาลเลย เราต้องขึ้นไปทางนู้นนะสิ มาแล้ว อ้า ได้แล้ว โอ้แต่ไม่โดดอันนี้ไม่ถึงอะสิ เอาใหม่นะคะ เดี๋ยว ต้องเก็บเหรียญให้ครบเนาะ เผื่อจะได้เหรียญ ผู้กล้าหาญนะคะ เย้ ได้แล้ว โอเคนะคะ เฟิร์สได้ครบหรือยังลูก ตามมาเด้อ อึ๊บ โอเค ได้เพิ่มสามเหรียญด้วยนะ อืม โอ้ มีเหมือนอันนี้เลย เหมือนในเกม อันนั้นเลย อะไรอ่ะ อึ๊บ อุ้ย เหมือนในเกมมาริโอจริงๆเลยนะคะ อะไรอ่ะอุ้ยคนนี้มาปลุกแม่แล้ว พวกเราอยู่ในเกมแล้วนะ ระมัดระวังด้วย โอเค แม่จะระมัดระวังเด้อ เดี๋ยวดูซิตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วสกอร์ของคุณอยู่ที่สองร้อยสี่สิบสองมีชีวิตได้สามครั้งเหรอ เอ๊ะแปลกๆนะ ตอนนี้เราเก็บไปแล้วสี่สิบสามเหรียญสี่สิบสี่เหรียญแล้วแล้วทำไมมันไวจังเลย หืม อีกห้าเหรียญเหรอแม่ก็อ้า โอ้โหเขาบอกว่าเรา เราห้ามตายสามครั้งเหรอเดี๋ยวแม่ดูใหม่ซิมันลดไหมในหน้าจอ อ้าวมันหลอกแม่นะคะไม่ใช่นะคะมันแค่เป็นสถิติหลอกเฉยๆเนาะ โอเค ตามมาเด้อ โอเคนะคะตอนนี้สี่สิบเก้า ห้าสิบแล้ว อ้าวเราเก็บได้ห้าสิบเหรียญแล้วเนี่ยอ๋อมันเก็บได้อีกเนาะเอาตายเลย เราจะไปสู่ชัยชนะนะคะ อุ้ย ไม่ได้ไปสู่ชัยชนะแล้วไปสู่ขิด อ้า เอ้าเวแล้วทีนี้ โอ้ยมันโดดสั้นเกินนะมันโดดได้สองครั้งหรือเปล่าเนี่ย <coughs> โอเคเดี๋ยวแม่ดูซิโดดได้สองครั้งไหมเอาได้ครั้งเดียวจริงๆด้วย มันโดดไม่ผ่านนะสิ ตามแม่มาแล้วยังหน่ะแม่ดูซื้อ เฟิร์สยังไม่มาเลยนะเนี่ยไปไหนแล้ว โอเคไม่ต้องก้าวยาวๆนะคะ โอเค you won แล้วนะคะแปลว่าคุณชนะนะคะ win one one ใช่ไหม โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้ตายแล้ว เหมือนเราจะอยู่ในห้องเก็บของเลยนะ ไปไหนต่อ โอ้ข้างหน้าก็มีเหรียญอีกนะคะ เรายังไม่ได้ออกจากร้านอาร์เคดเลยเนาะร้านตู้เกมเนาะ เขาบอกว่าห้ามชนกล่องสินะจำได้แล้ว ไอ้ มือแม่ไปโดนนะสิ ต่อไปเป็นเกมอะไรอ่ะเป็นเกมแพ็กแมนเหรอ Play Now คืออะไร อ๋อ เขาบอกว่าโอ๊ยทุกอย่างตอนนี้มันเล็กไปหมดเลย รีบไปกันเถอะ โอเค เราก็เดินไปเลยเนาะเออ ต้องปีนขึ้นไปบนท่อเหรอโอ้ยอันนี้มัน ได้นี่นะคะ ได้ภาษาอังกฤษแปลว่ายานนะคะ Y A R N ยานแปลว่า ได้นะคะ เส้นได้นะ เป็นได้ม้วนเนาะ โอเค ต้องลงไปทางนี้เหรอ โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย กระดุมเหรอ เอ้ย เหรียญนี่ คอยนะคะ C O I N คอยนะคะ เหมือนที่แม่เก็บเลย เอ้า โอ๊ย ทำไมมีแต่เงินเต็มไปหมดเลย พวกเราติดกับดักแล้วล่ะ ตอนนี้เหรียญเต็มไปหมดเลย พวกเราหาทางออกจากที่นี่กันนะ โอเค ตอนนี้มีแต่ธนบัตรนะคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย เหรียญเต็มไปหมดเลยที่เขามาหยอดเล่นเกมไว้นะคะ โอ้ยตรงนั้นก็มีเหรียญเหมือนกันนะเนี่ย ต้องโดดลงมาเก็บใหม่เนาะ อ๊บ พลาดเหรอ อุ้ยตรงนี้ก็มีเหรียญเนี่ย โอ้ ถ้าดูไม่ดีก็ไม่เห็นนะเนี่ย ตายละ เดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะคะ โอ้ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะ ต้องเก็บให้หมดนะคะ เราเป็นคนที่ต้องทำภารกิจเนาะ เอ้า อหย่างวะ อ๊บ โอเค ถ้าไปทางนี้สินะ เอ้ยเดี๋ยว ทำไมมันเหมือนมีน้ำท่วมด้วยเนี่ย อ้า มันเหมือนมีแท่งเหล็กอะไรไม่รู้ สแกนเราอยู่ โอ้ย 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 หัวแม่กี้ลงน้ำไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ตายไปก่อนเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ระมัดระวังนิดนึง เอาระมัดระวังแล้วก็ขิด เอาเหรียญไม่หายหมดเลยอ่ะ ให้ตายเถอะ ทำไมเหรียญไม่หายไปหมดเลยอ่ะ หายไปหมดห้าสิบอันเลย อ๋อ มันมากลับมาแล้วนะคะ โอเคนะ มันบั๊กเนาะ เฮ้ย เขาท่ออีกแล้ว เอ๊ะ เขาว่าไงเนี่ย เฮ้ย ข่าวดีนะ ตอนนี้เราเจอทางออกแล้วก็มีเงินเยอะแยะเต็มไปหมดเลยในถังขยะ เราไม่มีเวลาอยู่ที่นี่แล้วนะ รีบไปกันเถอะ โอเค เว้ย เขาเหมือนว่าเขาบอกว่าเขาเจอเงินในถังขยะนะคะ แม่ก็ไม่รู้ว่าถังขยะอยู่ไหนเนาะ ทำไมมันโดดสั้นจังเลยนะคะ เขาทำไม่ค่อยดีเลยเนาะ ดูสิ เดี๋ยวต้องปีนไปทางนี้เหรอ เอ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย เราอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย เราก็จะหลบหนีได้สำเร็จแล้วนะคะ ใช่ เราออกมาข้างนอกแล้ว เราออกมาข้างนอกห้างอาเขตแล้วเธอ เราต้องโดดขึ้นไปเหรอ อุ๊ย ตายละ แย่เลยนะเนี่ย น้ำท่วมเต็มไปหมดเลย น้ำกำลังไหลนะเนี่ย เราต้องกระโดดขึ้นไปบนเส้นสายไฟนะคะ ใช่ไหม โอเค เว้ย อุ้ย เส้นเล็กมากเลย อุ้ย จะหล่นด้วยสิ อ้า <laughs> เอ้า ทำไมตายอ่ะ อุ้ย หรือว่าเราโดดลงมาแรงเกินไป หัวหลุดอีกแล้ว เสื้อตัวนี้เนี่ยเป็น เป็นเสื้อในตำนานนะคะ ที่เอาไว้หลบผีนะคะ ในแมปดอเนาะ แต่เอามาเล่นโอบี้แล้วขีดตลอดเลยนะคะ อ๋อ มันมีทางขึ้น โอ้ยแม่งอะ ตายแล้วเราเป็นคนไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ย มันมีทางขึ้นนะคะ อุ๊ยตายละ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย อึ๊บ โอเค อ๋อต้องไปทางนี้เนาะ โอ้นี่ไง เราอยู่ข้างนอกแล้ว นายทำไมไม่ออกมาล่ะ แย่เลย โอ้ย สะดุดก่อน เขาบอกอะไรเนี่ย ไม่อ่านไม่ได้นะคะ มองไม่เห็น เฮ้ย ต้องตั้งสตินิดนึงเนาะ โอเค เร็วเข้ารีบปีนขึ้นไปบนนั้นเถอะ ตอนนี้เราต้องเดินผ่านสายเคเบิลแล้วนะ รีบข้ามไปกันเถอะ โอเค เขาบอกให้แม่เดินข้ามสายเคเบิลนะคะ เพื่อ อึ๊บ ออกไปทางนู้นเนาะ เดี๋ยวลงมาก่อนนะคะ ทางไหนเดี๋ยวขึ้นทางไหน เอาทางนู้นเหรอ เหมือนเฟิร์สจะหายไปแล้วนะ ยังอยู่หรือเปล่าแม่เช็คซื้อ อ๋อยังอยู่นะคะ แต่อาจจะติดอยู่นะคะ ตอนนี้ไม่รู้ติดอยู่ด่านไหนเนาะ โอเค มีก้อนเมฆขายด้วยเหรอ อุ้ยตายแล้วมีไฟฟ้าแรงสูง ขาดด้วย โอ๊ย หล่นเลย เอาใหม่นะคะ อุ้ยทางนั้นใกล้จะถึงแล้ว <coughs> โอเค เว้ย แต่ว่ายังมีไฟฟ้าแรงสูงให้ให้เราต้องโดดข้ามอยู่นะคะเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เราโดดลงไปเลยไม่ได้นะคะ เพราะถ้าเราโดดลงไปเลยเราจะขิดเนาะ โอเค โอเค เก็บกุญแจเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องไปไขประตูเหรอ อุ้ยมีน้องแมวด้วยตัวนี้ ไฟเดี๋ยวคีย์เรียบร้อยแล้วนะ โอเคไปกันเถอะ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย เธอทำมันได้ โอ้ยกดที่สีเขียวสิ ถ้าเธออยากเล่นเกมอื่นต่อไปนะ โอเค ก็ถือว่าเป็นการหลบหนีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่แม่กำลังงงอยู่นะว่า เออ เฟิร์สไปไหนนะนี่ อ้าว jump pad อยู่ไหนเนี่ย มันโดดได้แค่นี้จริงๆเหรอเนี่ย อ๋อ มัน โอ้ นี่ไงมีเหรียญเหลืออยู่นะ แต่เอาเราเก็บได้ตั้งร้อยเหรียญแล้วนี่ แต่ว่าเราไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลยนะคะ อ๋อ coin นี่ได้อยู่นะคะ coin collector นะคะ ได้ครบแล้ว โอเค เดี๋ยวแม่ไปดูน้องเฟิร์สก่อนนะคะ ว่าน้องเฟิร์สอยู่ไหนนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe คุณแม่ด้วยเด้อ โอเคนะคะ และเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เออ โอ้นั่นไง ใช่ไหม เดี๋ยวแม่ไปดูก่อนซื้อ เหมือนมีอะไรรออยู่บนฟ้า เอ้า ใช่ไหมน้องเฟิร์สหรือเปล่า เดี๋ยวดูซิ อ่า น้องเฟิร์สจริงๆด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มา save ด้วยนะ ทางนี้ค่ะ โอเค ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เย้ หลบหนีได้สำเร็จพอดีเลย